โอละพ่อเพื่อนสาว 17 โผล่เล่าไม่ได้ทิ้งเพื่อนแถมเหตุการณ์ยังเป็นอีกเรื่อง จากกรณีสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกถูกเด็กสาววัย 17 ปีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองขอนแก่นหลังกลับจากสถานบันเทิงด้วยกัน โดยซ้อนสามรถจักรยานยนต์ซึ่งมีรุ่นน้องของนายสมรักเป็นคนขี่รถพามาส่งซึ่งนายสมรัก ออกมาปฏิเสธผ่านสื่อมวลชนตรงๆว่าไม่มีการข่มขืนไม่มีการฉุดไปเป็นการตามกันไปหลังจากเที่ยวเสร็จ แต่พอทราบอายุน้องว่า 17 ปีหลังจากกำลังจะมีอะไรกันก็หยุดและขอนอนทันที ล่าสุดทางด้านเพื่อนของสาว 17 ได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุอีกมุมหนึ่ง โดยกล่าวว่าตนและสาว 17 ไปเที่ยวสถาบันเทิงแล้วเจอเข้ากับสมรักจึงได้ขอถ่ายรูปแต่ทางสาว 17 ไม่ยอมเดินกับโต๊ะพร้อมเพื่อนผ่านไปสักพักเพื่อนๆเริ่มเมาจึงได้ชวนสาว 17 กลับบ้านแต่สาว 17 ยืนยันจะอยู่โต๊ะสมรักต่อเธอจึงตัดสินใจกลับปล่อยให้สาว 17 อยู่กับเพื่อนอีก2 คน ต่อมารู้ทีหลังว่าเพื่อนอีก2 คนจะกลับแต่สาว 17 ยังยืนกรานว่าจะอยู่กับสมรักต่อไม่ยอมกลับบ้าน โดยเพื่อนของสาว 17 ยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งเพื่อนพร้อมทั้งคิดว่าสมรักพาสาว 17 กลับไปด้วยเพื่อนกระทำชำเราแน่นอนเพราะตอนอยู่ที่โต๊ะสมรักมักจะโอบเอวสาว 17 อยู่ตลอดเวลา